วีระคาร์เซอร์วิสครับ เดี๋ยวมาดู แผงวงจรเกียร์นะครับ Mercedes-Benz นะครับ แผงวงจรเกียร์นะครับจุดเก้านะเกียร์จุดเก้า เจ็ดสองสองจุดเก้านะครับ อันนี้ขึ้นโค้ด มีโค้ด Y สามทับแปด S หนึ่ง นะครับ Y สามทับแปด S หนึ่ง นะครับ เรียกว่าถ้าภาษาเกียร์ออโต้ก็ตัวนี้ก็จะเรียกว่า inhibitor นะครับ หรือว่า selector gear นะครับ เป็นตัวบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ บอกตำแหน่งเกียร์นะครับว่าอยู่อยู่ตำแหน่งเกียร์อะไรนะครับ อาการก็คือไฟ engine show นะครับ ไฟ engine show ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ แต่รถยังพอวิ่งได้นะ เกียร์ยังเปลี่ยนอยู่นะครับ ถ้าตัวนี้เสีย อันนี้แค่บกพร่องนะฮะแค่แค่ ผิดพลาดนะครับคำสั่งบางอย่างภายในนะครับ ยังไม่ถึงกับขาดนะครับ ถ้าวงจรภายในขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะเกิดอาการสตาร์ทเงียบนะครับสตาร์ทไม่ติด ก็คือ ไม่ติดแบบสตาร์ทเงียบนะครับ คือคือไม่หือไม่อือเลยนะครับ กด push start หรือว่าบิดกุญแจสตาร์ทก็จะเงียบนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นะครับ ไฟหน้าจอติดนะครับ ไฟหน้าจอติด แต่ว่าระบบจะเงียบนะไดสตาร์ทจะไม่มีการหมุนนะ จะไม่มีการสตาร์ทให้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน ตัวนี้นะครับ inhibitor นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโค้ด Y สาม ทับแปด S หนึ่ง นะครับ Y สามทับแปด S หนึ่ง ก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ จะเป็น selector gear นะครับ บอกตำแหน่งเกียร์ นะครับ เพื่อให้เพื่อให้ ที ซี เอ็ม นะครับ ที ซี เอ็ม ได้รับรู้นะครับ ที ซี เอ็ม ก็คือสมองเกียร์อ่า อ่าสมองอิเล็กทรอนิกส์นะครับ Transmission Control Module นะครับ ก็จะรับ คำสั่ง หลาย ๆ อย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น นะ อันนี้ก็จะเป็นวัดรอบวัด turbine นะครับ หรือวัดรอบนะครับ ครับ อันนี้ก็ฟิตนะครับ ระดับ น้ำมันเกียร์นะครับ นะครับ ก็รับซ่อมนะฮะรับซ่อมแผงวงจรเกียร์นะครับ แผงวงจร เกียร์จุดเก้านะครับ Mercedes-Benz นะครับ เกียร์แผงวงจรจุดเก้านะครับ บางอาการซ่อมได้นะฮะบางอาการไม่ได้ซ่อมได้ทั้งหมดนะครับ ก็บางอาการซ่อมได้นะฮะที่ที่เป็นกันบ่อยๆนะฮะ ที่เป็นกันบ่อยๆ เสียกันบ่อยๆนะฮะ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับวีระคาร์เซอร์วิสนะครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับ นะครับ นี่จะเป็นแผงวงจรเกียร์นะฮะจุดเก้านะครับ เจ็ดสองสองจุดเก้านะฮะ สำหรับตัวนี้นะครับ นะครับ ก็จริงหมายเลขนะประจำอยู่ นะฮะ serial part นะครับ สมแผงนี้จะอยู่ในตัวนี้นะ ตัวนี้จะอยู่ในอ่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง อี สองร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นเกียร์เจ็ด speed นะฮะเจ็ด speed นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจัดการซ่อมนะฮะเปลี่ยน อะไหล่นะครับแล้วก็ประกอบกับก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับวีระคาร์เซอร์วิสครับ ซ่อมแผงวงแผงวงจรเกียร์ Mercedes-Benz นะครับ เกียร์จุดเก้านะครับเกียร์จุดเก้าสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ แจ้งอาการกันมาได้นะครับวีระคาร์เซอร์วิส นะครับ จะซ่อมทั้งใบจะ overhaul เกียร์นะครับเกียร์กระตุกเกียร์กระชากเกียร์ไม่เปลี่ยนนะครับ หรือเกียร์ไม่มีกำลังนะครับหลายๆอย่างหลายๆอาการนะครับ โทรสอบถามกันมาได้นะครับวีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง ครับนะครับ บอกกันบ่อยๆเดี๋ยวจะลืมนะเบอร์เบอร์โทร บางคนก็ มาว่าว่าทำไมพูดเร็วจังฟังไม่ทันนะต้องค่อยๆรีนะ reverse tape กรอฟังนะครับ ก็พยายาม พูดให้ช้าลงนะครับ เดี๋ยวจัดการซ่อมให้ครับนะครับก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับใช้ได้เหมือนเดิม นะครับจะเป็น overhaul เกียร์หรือซ่อมทั้งใบนะครับนะครับวีระคาร์เซอร์วิสซ่อมได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องห่วง ขอบคุณครับจากวีระคาร์เซอร์วิส